สวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil ArrChannel Red Devil เพื่อนเพื่อนพี่พี่ ArrChannel Red Devil มาครับกินข้าวกันครับกินข้าวกันครับกินข้าวกันครับมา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 กินข้าวกันเพื่อนเพื่อนพี่พี่คั่วกลิ้งครับคั่วกลิ้งผัดคั่วกลิ้งสตอเพื่อนเพื่อนพี่พี่กระเทียมไข่ต้มนะครับคั่วกลิ้งหมูสตอกระเทียมไข่ต้มเพื่อนเพื่อนพี่พี่แหมวันนี้เรามีข้าวเหนียวทุเรียนเพื่อนเพื่อนพี่พี่ข้าวเหนียวทุเรียนครับ มามาเพื่อนเพื่อนพี่พี่ง่าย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 คั่วกลิ้งหมูกระเทียมสตอไข่ต้มเพื่อนเพื่อนพี่พี่ ฟินฟินนะครับไข่ต้มอ่าไข่ต้มหนึ่งฟองเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เหยาะซอสนิดนึงเหยาะซอสนิดนึงเพื่อนเพื่อนพี่พี่เหยาะซอสนิดนึง มาครับกินข้าวกันครับกินข้าวกันครับ อืมหืม อืม คั่วกลิ้งร้อยแรง ร่อยร่อยร่อย ซื้อร้านปักใต้แถวบ้านครับซื้อประจำร้านนี้ อืม อร่อยมากๆร้อยร้อยจี๊ดจ๊าดเลย อืม ไข่ต้มเพื่อนๆพี่ๆ อืม กับข้าวปักใต้ไม่ต้องอะไรนะครับมากมายอร่อยอยู่แล้วเพื่อนๆพี่ๆ อืม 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 กระเทียมสดๆครับ กระเทียมสดๆกินดีมีประโยชน์ แก้ได้หลายโรคนะ คั่วกลิ้งก็ดีผัดมาแห้งๆสตอ อ่อนๆเด้งๆ พริกแกงใต้รสชาติถึงๆ ไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่ร่อยแรงร่อยแรง อืม อืม สตอครับอ่อนๆเลย เขียวเด้งๆอร่อยมาก มาเพื่อนๆพี่เรามาจิ้มข้าวเหนียวทุเรียนกันนิดนึงครับ ซื้อแถวบ้านครับ อืม รสชาติดีกลมกล่อม หวานหวานนัวนัว เนื้อทุเรียนกำลังดี ไม่เละมากไม่แข็งมากกรอบๆกำลังดีเพื่อนๆพี่ๆราดไปบนน้ำกะทิ อร่อยดีครับ อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนในน้ำกะทิ อืม เนื้อทุเรียนเพื่อนๆพี่ๆ อืม ฟินๆเลย มา ของหวานของคาวต่อเพื่อนๆพี่ๆ <laughs> อืม กระเทียมครับ อ่ะฝากด้วยเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกันครับ คั่วกลิ้งหมูสตอ ไข่ต้มกระเทียมข้าวเหนียวทุเรียนเพื่อนๆพี่ๆอร่อยมากๆร่อยแรงร่อยแรงร่อยร่อยโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆคลิปหน้าอ่ะฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ